สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ มาเจาะประเด็นเรื่องทองคำสักนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้นี่ขึ้นได้ทุกวี่ทุกวันนะครับติดต่อกันมา ผมว่าเป็นอาทิตย์แล้วนะครับนะจากแนวต้านที่ผมเคยตั้งไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ทองคำทะลุมานะแนวต้านใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ทะลุมาอีก แนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็ทะลุมาอีกนะครับจนผมยังมองว่าเอ๊ะ ทำไมครั้งนี้ขึ้นได้สูงนะครับนะขึ้นมาเนี่ยร้อยกว่าดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วนะครับ แต่ถ้าเรามาดูใน เรื่องของเหตุพื้นฐานนะเหตุปัจจัยพื้นฐาน นะครับก็ น่าจะมาจากเรื่องของความห่วงกังวลของวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับที่ยังมี เอ่อเพิ่มมากขึ้นในทุกวันมีผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่มสูงขึ้นทุกวันยังไม่ถึงจุดสูงสุดรวมถึงประเทศนะที่เคยระบาด ในระลอกแรกแล้วคุมอยู่ ตอนนี้ก็กลับมาระบาดระลอกที่สอง อย่างเช่นในจีนนะครับในออสเตรเลีย นะครับใน ญี่ปุ่นนะในสิงคโปร์แม้แต่ในเวียดนามนะครับซึ่งสามารถควบคุมการแพร่ระบาดนะมาได้เก้าสิบกว่าวันนะข่าวล่าสุดมาก็พบผู้ติดเชื้อสี่คนต้องมีการอพยพนะผู้คน นักท่องเที่ยว แปดหมื่น รายนะออกจากเมืองดานังนะมาลักษณะข้อมูลข่าวสารแบบนี้มันทำให้ผู้คนกังวล เพราะว่าเรื่องเอ่อวิกฤตโควิด สิบเก้า มันสัมพันธ์กับเศรษฐกิจการเงินนะเมื่อมันกระทบนะครับกับเศรษฐกิจการเงินผู้คนก็วิ่งไปหา safe haven นะครับหลุมหลบภัย หรือที่พักพิงที่ปลอดภัยนั่นก็คือทองคำนะฮะ เป็นเขาเรียกว่าสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำ นะหมายถึงว่าถือไว้แล้วเนี่ยโอกาสขาดทุนอาจจะ น้อยกว่าชาวบ้านเขานะถ้าเทียบกับพวกที่เป็น contract ที่เป็นสัญญากระดาษ มันสิ่งนี้นะครับก็คงเป็นพื้นฐานในระยะกลางและยาวนะแต่ว่าในระยะสั้นผมก็บอกไว้แนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ทะลุขึ้นมาแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ก็ทะลุขึ้นมา แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ก็ทะลุขึ้นมาอีกวันนี้ทะลุมาถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เมื่อเช้าดูราคาไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะดอลลาร์ต่อออนซ์ทองคำนะก็เห็นมันแกว่งอยู่นะคำว่าแกว่งอาจจะติดแนวต้านหรือเปล่านะที่ บรรดานักลงทุนนะหรือกองทุนรายใหญ่นะครับนะจะตั้งแนวต้านเอาไว้นะแล้วมันมีการไปถึง boundary ขอบเขตมันทำให้มันกระเด้งลงมา จาก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ตอนนี้ก็แกว่งอยู่แถวๆนี้แหละครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะ ก็เฉลี่ยประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สอง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่คราวนี้สิ่งที่ผมมองนะครับ เห็นไหมครับ ผมเองไม่ใช่กูรูผู้เชี่ยวชาญนะครับนะคาดการณ์แนวต้านนี่ทะลุมาหมดเลยนะครับ ใครจะทราบฮะ ในระยะสั้นบอกแล้วว่าการเก็งกำไรมีความเสี่ยงนะครับ แต่คราวนี้ผมโชคดีอย่างหนึ่งเพราะว่าผมมองที่ระยะกลางและยาว ผมมองว่ามันจะไปต่อนะแล้วมันก็ไปต่อตามที่ผมคาดการณ์นะครับ แต่ยังไม่เห็นแรงเทขายนะ ซึ่งมองว่าน่าจะมีการย่อลงแรง อาจจะวันหนึ่งถึงประมาณอยู่ในช่วง สามสิบถึงห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ อาจจะเป็นไปได้ แต่ตอนนี้ไม่เห็นนะครับ มันทะลุแนวต้านที่ผมตั้งไว้ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะ มันทะลุขึ้นมา วันนี้อยู่แถว หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แล้วจะไปต่อหรือเปล่า แล้วแนวต้านใหม่เนี่ยนะ มันอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ผมเองต้องบอกตรงว่าไม่กล้าคาดการณ์อย่างนี้นะฮะ เพราะว่าระยะสั้นการเก็งกำไรรอบนี้เนี่ยนะครับ มันแปลกนะ มันขึ้นมาสูงมากนะ มันโอกาสจะไปถึง สองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้ว มันขึ้นมาจากฐานเดิม เพราะฉะนั้นนะครับ ผมถึงบอกว่ามองที่ระยะกลางและระยะยาวดีกว่า ซึ่งผมมองว่านั้นแนวต้านที่ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ ถ้ามันทะลุแนวต้านนี่นะครับ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ทองคำเนี่ยนะครับ มันจะ take off แล้วครับ เหมือนจรวดนะ แปลว่าระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับ มันไปแล้วครับนะ เขาเรียกว่าไปต่อไม่รอแล้วนะ นะ มันไปแล้วนะ มาตรงจุดนี้เวลานักลงทุนระยะสั้นนะครับ เก็งกำไรถามผม ผมไม่รู้จะตอบยังไงนะ เพราะว่าถ้าเกิดบอกให้ท่านไม่เข้าซื้อ ปรากฏมันไปต่อ อ้าว ท่านก็ขาดทุน บอกให้ท่านนะครับ ไม่ระมัดระวังนะ เข้าซื้อเลย มันถูกแนวต้านกระเด้งลง มีการเก็งกำไรจากกองทุนขนาดใหญ่ ผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ ก็เสียหายอีก มันถึงบอกว่าการลงทุนระยะสั้นมีความเสี่ยงจริงๆนะครับ ทิศทางแนวโน้มนี้คาดการณ์ยากจริงๆนะครับ นะ เพราะว่าผมเคยสังเกตเห็นหลายอย่าง แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันแปลกนะ มันไม่ ไม่ย่อนะฮะ มันไปถึงร้อยดอลลาร์ต่อออนซ์ไม่มีย่อเลยฮะ มันไปต่อ พอมาดูปัจจัยพื้นฐานก็คงมาจากที่มาของปัญหาโควิดสิบเก้า ที่ไปต่อเหมือนกัน มีความไม่แน่นอนสูง มีความผันผวนสูง กับเรื่องของความขัดแย้งมหาอำนาจนะครับนะ สหรัฐกับจีนในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ แล้วก็ทางการทูตด้วยนะ ที่ความสัมพันธ์เลวร้ายลงนะ มีการปิดกงสุลนะครับ ของจีนในสหรัฐที่เมืองฮุสตัน แล้วก็มีการปิดนะครับ กงสุลของสหรัฐในจีนนะครับ ที่เมืองเฉิงตูนะฮะ ทำให้เหตุปัจจัยหลายอย่างนักลงทุนเนี่ยมองไปนะ ไปจับที่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอย่างเช่นทองคำซึ่งเป็นหลุมหลบภัย นั่นแหละครับ ผมมองเห็นทิศทางระยะกลางระยะยาวเป็นแบบนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะมองทิศทางใน ถึงปลายปี หกสาม เนี่ยมันยังเป็นบวกต่อทองคำนะครับยังไปต่อแต่จุดแรงแนวต้านนะครับนะที่ผมมองเห็นน่าจะเป็น สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับจะเป็นจุด take off อาจจะเป็นจุด take off นะครับน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างด้วยซ้ำไปนะซึ่งเป็นจุด take off นะครับที่ประมาณ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วไปต่อเหมือนจรวดพุ่งนะครับไม่ทราบว่าจะมีอะไรนะครับเป็น Black Swan หงส์ดำหรือเปล่าแล้วทำให้ภูเขาหิมะนะครับที่มันถูกสะสมปกคลุมหิมะมามันอวลานช์นะครับตกถล่มลงมาได้ซึ่งนั่นแหละครับทำให้นักลงทุนที่ลงทุนในระยะกลางและยาวเนี่ยเขาถึงแห่เข้าไปถือทองคำนะครับก็ขอให้ฟังและพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและทุกช่อง ArjarnSek เสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ